ตอนนี้บรรยากาศตอนบ่ายๆเนาะเพื่อนๆบรรยากาศ ยังร้อนอยู่เลยเพื่อนๆอากาศร้อนมากเลยตอนนี้เพราะว่า ช่วงนี้ฝนไม่ตกเนาะเพื่อนๆเราต้องรีบหว่านข้าววันนี้เรารีบ พูดไม่ถูกครับเพื่อน วันนี้เราต้องรีบหว่านข้าวเนาะเพื่อนๆเดี๋ยวฝนจะตกมาก่อนเพราะว่า ช่วงนี้ฝนไม่ตกมา2 วันแล้วเพื่อน เราเลยต้องรีบมาหว่านข้าวเนาะเพื่อนๆเรามาตอนบ่ายเนาะวันนี้เพราะว่า ตอนเช้าๆเรามัวแต่ไปเก็บบรรยากาศในป่าเนาะเพื่อนๆไปเก็บบรรยากาศชาวบ้านหาเห็ดในป่าเนาะ เราเพิ่งมาตอนเกือบเที่ยงแล้วเราเลยมาเตรียมตัวมาหว่านข้าวตอนบ่ายเนาะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ตอนบ่ายเนาะแดดร้อนมากตอนนี้ เราให้พี่น้องมาญาติพี่น้องมาช่วยกันหว่านข้าวนะวันนี้ เพราะว่าหว่านคนเดียวไม่ได้เพื่อนๆผมหว่านไม่เป็น เราเลยต้องให้ เขามาช่วยหว่านเนาะเพื่อนๆให้เพื่อนๆชมบรรยากาศในทุ่งนาเลยครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็กำลังหว่านข้าวอยู่ครับเพื่อนๆตอนนี้ หว่านประมาณ2 คนนะเพื่อนๆอากาศร้อนมาก ร้อนจริงๆครับ2-3 วัน ฝนไม่ตกแล้วเพื่อนๆเราต้องรีบหว่านเพราะว่า ดินกำลังแห้งดินเริ่มแห้งแล้วต้องรีบหว่านเพราะว่ารอนานกว่านี้กลัวฝนตกมาอีกหว่านไม่ได้เนาะเพื่อนๆเราต้องรีบหว่านเพราะว่า ฝนไม่ตกเราต้องรีบหว่าน ดินแห้งพอดีเลยตอนนี้ บรรยากาศตอนบ่ายเนาะเพื่อนๆเราหวังว่าเพื่อนๆจะชอบบรรยากาศแบบนี้เนาะเพื่อนๆเรานำภาพบรรยากาศตามทุ่งไร่ทุ่งนามาฝากเพื่อนๆ FC เหมือนเดิมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจ ช่องของเราด้วยเพื่อนๆเราจะนำภาพบรรยากาศ วิถีชีวิต แบบบ้านนอกบ้านนอกของเรามาฝากเพื่อนๆเรื่อยๆเนาะ